ตัวนี้คือโคมไฟถนนโซล่าเซลล์รุ่น 30 วัตต์ Modi Solar รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ โคมไฟตัวนี้มีให้เลือกอยู่ 2 แสงครับ มีแสงขาวกับแสง warm นะครับ เดี๋ยวเรามาดูสเปคของเขากันนะครับ โคมไฟตัวนี้มีหลอด LED ทั้งหมด 112 หลอดนะครับ เป็นหลอด SMD รุ่นใหม่นะครับ สว่างกว่าหลอด LED รุ่นเก่าถึง 3 เท่า ตัวนี้ติดตั้งที่ความสูงไม่เกิน 3 เมตรนะครับ สว่างครอบคลุมพื้นที่ประมาณ 40 ตารางเมตร แบตเตอรี่ของเขาเป็นแบตลิเธียมฟอสเฟตนะครับ ความจุของแบตเตอรี่อยู่ที่ 3,500 มิลลิแอมป์นะครับ กลางคืนโคมไฟตัวนี้เขาสว่างได้นานประมาณ 10-12 ชั่วโมง สว่างคงที่ไม่มีเซ็นเซอร์จับความเคลื่อนไหวนะครับ ตัวนี้สว่างค้างครับ ด้านหลังก็จะเป็นแผงโซลาร์เซลล์แบบ monocrystalline นะครับกำลัง 5 โวลต์ 4 วัตต์ แผงโซลาร์เซลล์ตัวนี้ใช้เวลาในการชาร์จพลังงานประมาณ 4-6 ชั่วโมงแบตเตอรี่เต็มนะครับ มีอุปกรณ์ครบชุดพร้อมติดตั้งนะครับ มีขายึดตัวโคมนะครับตัวนี้ วิธีการใช้งานนะครับ ก่อนการติดตั้งลูกค้ากดปุ่มสีเขียวตรงนี้เพียงครั้งเดียวนะครับ เพื่อเป็นการเปิดการทำงาน ถ้าแผงโซลาร์เซลล์ได้รับแสงสว่างในตอนกลางวันหรือว่าแสงอาทิตย์หลอดไฟเขาจะดับนะครับ ไฟแดงกระพริบตรงนี้คือไฟแสดงสถานะการชาร์จนะครับ ถ้ากลางคืนฟ้ามืดหรือว่าแผงโซลาร์เซลล์เขามืดนะครับ ลูกค้า หลอดไฟก็จะติดเองอัตโนมัติแบบนี้นะครับ ตัวนี้ระบบเปิดปิดเองอัตโนมัตินะครับ ไม่มีรีโมทนะครับ มีแสงขาวกับแสง warm ให้ลูกค้าเลือกใช้งานนะครับ ตัวนี้เป็นแสง warm นะครับ ลูกค้า เปิดปิดเองอัตโนมัติเหมือนกันนะครับ ทั้งสองรุ่น ฟ้ามืดหรือว่าแผงโซลาร์เซลล์มืดหลอดไฟติดเองอัตโนมัตินะครับ ลูกค้าสนใจกดสั่งซื้อที่ตะกร้าด้านล่างได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ